กราบสบายดีเนาะมื้อนี้พบกับลินดาสาวจากลาวนะทุกคนมื้อนี้ลินดา ก็มาในลุคแปลกๆเนาะเพื่อที่จะได้เป็นนางเอกเพชรลำเพลินนะทุกคนแต่งตัวไปเจอกับพี่น้องอยู่ที่ฝั่งไทยวันที่ 30 นี้เนาะทุกคนคือว่าคือจังนางเอกบ่หรือว่านางร้าย <laughs> น่าจะเป็นตุกงนะทุกคน นี่ อันนี้เขาก็ได้เกียมพร้อมเนาะลินดากลับไปเฮียนแต่งหน้ามาใหม่เนาะ ก็เลยมาลองเบิ้ง เพื่อที่จะได้เป็นอัน นางเอกวสันกนางร้ายนะทุกคนไปลินดาก็จะพาทุกคนมา เบิ้งกันเลยว่ามือวันที่ 30หันเราจะเอารถไถไปนะทุกคน ลองมาถามเอลาเบิ้งเนาะว่าอันเอลาสิไปบ่ โอ้ย เพิ่นว่ามื้อนี้ได้โป นี่นะทุกคนอันถ้าเบิ้งว่ามื้อวันที่ 30เราจะได้ไปบ่ นี่มาถามเอ้ยพีทก้อนว่ามื้อนี้ไปได้ยังมา
นี่ไปเฮาไปเปิดสาขาใหม่สกายมาร์ทโอ้ ได้อย่างไรอ่ะไปไปไปที่พาไป
ไปเปิดสาขาใหม่มาเนาะเพิ่นว่า
เนี่ย
ว้าได้หลาย
ไป
ได้หลาย
ได้หลาย เนี่ยได้ของแถมถ้วยสามใบ
อันนี้ของแถม
นี่ของแถม
หมดเท่าไหร่
หมดแต่500,000
หมดแต่500,000หมดแต่900 บาท
ไปไปเนี่ยไปแถวนั้น อันแล้วก็ไปไม่คนของแถม
ได้หลาย
เนี่ยที่พาเด็กน้อยไปอีก
จะไปซื้อเลยคือว่าได้หลายแหละทำไมได้
แล้วได้น้ำป่าอีกเนี่ยแลกซื้อ50,000ครบ50,000แลกซื้อน้ำป่าได้แก้ว12,000นะเบิ้ง
ได้น้ำป่าบอก
เฮ้ยเอาน้ำป่ามาขาย
นี่อันนี้ก็คือน้ำป่านะทุกคนเมื่อวันที่ 30คือไปเต้นรำวงอยู่อันเพชรลำเพลินบ่
ซื้อ
โอ้
เรานักล่าของแถวการตลาด
ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะทุกคนค่ะกะออก
รับด้วย iPhone 15อย่างนี่นะไป
โอ้
วันที่ยังก่อน
วันที่ 30
เขาก็จะไปเนาะวันที่30ถ้ามีโอกาสเขาก็สิไป
มา
จะฝาก
โอเค
ถ้าเบิ้งเนาะถ้าเบิ้งว่าลินดาไปเฮ็ดได้แล้วหวะ
โอ้ยวันนี้ฝนตก
เออมื้อนี้26แล้วได้
มื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปน่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่น27เป็นบ่
เป็นยัง
28 29วันที่29หรือ
บางทีเฮาไป 30ตอนเช้านะทุกคนแล้วก็31เฮากลับมา
แต่ว่า
ได้รินอยู่แถว
แล้วมีคนแสหาไล่เลยแสหาว่าแบบนาปานบ่มาอันงานอันนั้น
ขอนแก่นมา
เพราะว่าแบบว่าเขาเห็นอันเขาถ่ายคลิปกับอันลาตอนนั้นนี้เขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นหมู่กันหมู่กับลาจริงๆแล้ว
<laughs>
จริงๆแล้วก็รู้จักกันนั่นแหละแต่ก็ ขาดถ่ายนั่งอยู่อาจจะบ่ได้ไป
นาง
เสียดายแฮะ
บ่ซื้อได้บ่
บ่ได้เพราะว่าคนไทยก็บ่รู้คือกัน คนหากับบ่ฮู้กันว่าหนังสือ
เออแม่ไผ่เป็นนางเอกเรื่องนี้
บินดา
เออ
อีพ่น
นี่นะ ไอ้สายฝนบอกเป็นนางเอก ถ้าติดตามนะทุกคนตอนนี้กับทีมงานไอเจียเพิ่นกะพาอันจุเขาทายหนังทะเบิงมาถ้าสัมภาษณ์กันว่าวันที่ 30 นี้น่ะจะสิไปเท
เอาไปเทเนาะ
ที่เดินทางวันที่ 30 แล้วมาวันที่ 31
เนาะ
เออ นะทุกคนเอลารอบนี้เอลา
สิไปสิไปดำ
ไปนึ่งและกลับสองแม่นบ่รอบนี้
อุ้ยเออไม่ได้กลับสองเพราะว่าสิไปผู้เดียว
รอบ
ไปหลายๆคนไปน้ำกันเนาะ
เอาคนมานำเป็นบ่รอบนี้ เออกันเลย
เธอไปเจออยู่หน้าหานดิ
เต้นเต้นเต้นไปแล้วต่ำ
เต้นไปเย็บติดเขา
มันคือพรหมลิขิตเนาะทุกคน
เออเนาะ
เอ้าพายักเป็นพรหมลิขิตเอลาเนาะวันที่ 30 เจอกัน
เด้อ
ที่
30ที่
เพชรลำเพลินนะทุกคน ตอนนี้สิออกไปเอาโปอีกละตี
เออเป็นหานักล่าของแถม
<laughs> เพิ่นว่าเป็นนักล่าของแถมเนาะนี่รถที่เราจะเอาไปนี่เด้อทุกคน เป็นรถของบิ๊กเนาะเราก็จะเฮ็ด ปื้มรถไปเนาะทุกคนก็จะมี แล้วก็ FC เพิ่นใจดีเนาะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆเฮาก็จะเอามาเฮ็ดปื้มเนาะแล้วก็จะเฮ็ด ปื้มให้อันไอบินแล้วก็เอยโอนนะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนทันมีพาสปอร์ตไปแล้วยังแต่สองคนเพิ่นยังพันมีเนาะทุกคน นะทุกคนแล้วมีหลายคนถามลินดาเข้ามาว่าทำไมคนลาวถึงขาวจังไซส์อะไรลินดาเนาะไซส์อีหยังคือว่าขาวขึ้นคือว่ากระผิวกระจ่างใสขึ้น มือนี้เนาะเป็นเคล็ดที่บนลับนะทุกคนลินดาก็จะมาแนะนำเป็นเซรั่มตัวนี้เลยนี่เซรั่มทาผิวนะทุกคนเป็นของแบรนด์DARIN นะทุกคนไซส์ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเนาะคือเจ้าลินดานี้ไซส์มาไซส์ตลอดนะทุกคนถ้าว่าใครอยากให้ขาวไวหรือว่า ให้ผิวแบบเร่งด่วนขาวแบบเร่งด่วนลินดาแนะนำให้ทาหลังอาบน้ำทุกมื้อนะทุกคนแล้วก็ อบผิวช่วงแรกเนาะแต่ว่าช่วงนี้ลินดาแบบบ่ได้ค่อยอบแต่ก็ยังผิวขาวอยู่เนาะนี่ให้เบิ่งไกลๆให้เบิ่งแบรนด์ไกลๆอันนี้เป็นแบรนด์คนไทยเด้อเพื่อไผที่อยากใช้นะทุกคนนี่ไผที่ติดตามลินดา อยากเอาลองไปใช้บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเด้อตัวนี้ ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้เนาะผู้ชายก็ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเนาะเชื่อเลยว่าคันว่าผิวขาวกระจ่างใสก็จะมีผู้สาวมาผู้สาวหลงแล้วก็ผู้หญิงก็จะมีผิวขาวออร่าก็จะช่วยให้ ดูดีและก็งามขึ้น เออ อันนี้คือ มีคนทวงลินดาหลายว่าลินดาคือว่าขาวขึ้นจัง ลินดาเห็นทุกคลิปเลยที่ถามว่าผิวขาวขึ้นขึ้นเพราะอะไรนี่เลยเนาะนี่มาเบื้องเนื้อครีมไกลๆเนาะลินดาจะขอให้ทุกคนเบื้องเนื้อครีมไกลๆเบื้องขอตั้งลงก่อนเด้อ นี่ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็นอันนี้เลยช่วยให้ อีหยังที่ว่าแบบว่าผิวเฮาแบบคล้ำหรือว่าไหม้จากแสงแดดหรือว่า มันแบบมันบ่ขาวบ่กระจ่างใสเนาะลินดากะอยากให้ทุกคนได้ลองเด้อตัวนี้นะจะช่วยให้ผิวเฮานี่นะนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ แบบเต่งตึงมีออร่าขึ้นมา อันนี้ก็คือจากตัวเองที่ได้ทดลองใช้มาเป็นประจำนะทุกคน ก็เป็นคนลาวนี่แหละเนาะแต่ว่าขาวย้อนแบงคนไทย <laughs> เพราะว่ามันไซส์ดีค่ะลินดาก็เลย อยากออกมาบอกซะคลิปนี้ค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นตัวนี้เนาะทุกคนเบิ่งใกล้ๆ ใครที่อยากซื้อกะบ่ยากเด้อทุกคนลินดาจะ นี่ขึ้นลิงก์ให้เลยนี่มีลิงก์อยู่ด้านลุ่มเลยกะจะขึ้น ID เนาะทุกคน ID Line เพื่อที่จะเป็นพิกัดให้ทุกคนไปซื้อเด้อตัวนี้หันอยากให้ทุกคนได้ลองอีหลีเนาะทุกคนบอกได้เลยว่า ผิวนี่ขาวกระจ่างใสแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะนี่ให้จังเบิ้งเลย นี่ให้จังเบิ้งผิวเนาะ ขนาดเป็นคนขนหลายหลายเลยเนาะทุกคนนี่ คนหลายแต่กะยังผิวขาวกระจ่างใส ถ้าว่ายังเห็นลินดาตัวแท้กะเบิ้งที่หน้าเพชรลำเพลินเด้อทุกคน ไปเมื่อกี้นี่เขากาทวงว่าลินดาทำไมขาวเนาะทุกคน นี่ บ่แพงเนาะราคาบ่แพง นี่ ทุกคนจับต้องได้ ลินดาแนะนำอีหลีได้ทุกคนอันนี้นะไซส์แท้ไซส์จริงเนาะ แล้วเนาะทุกคนลินดาก็จะมาถามไอ้สายฝนเนาะว่าไอ้สายฝนสิไปมือใดเนาะที่ว่าเราจะไปเพชรลำเพลินนี้ไอ้ฝนไปมือเด้อ
บ่ได้ไป
อ้าว
สายฝนขอมาแจ้งก่อนนะทุกคนเนาะ สายฝนก็ยังบ่ได้บอกลินดาเลยเนาะ ก็คือสายฝนอัน
ติดงานแม่นบ่
ติดงาน
ติดงานตัวใด
ติดงาน ถ่ายหนัง แล้วก็ถ่ายโฆษณาสองเรื่องเลย เพราะว่า มันเลื่อนบ่ได้
แม่นเนาะทุกคนไอ้ฝนเลื่อนบ่ได้เพราะว่าฮับบทเป็นนางเอกเนาะก็เลยเลื่อนบ่ได้รอบนี้ก็คือ
ก็คือ งานก็สำคัญแน่ งานก็สำคัญอะไรทุกคนจะไปก็จะไปอะไรแต่ว่าเฮาก็ปะเวียกปะงานบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องหาเงินแล้วก็จังไป เงินก็สำคัญนะ ถ้าบ่มีเงินก็ไปบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็คือว่าอะไรเฮาก็ จะไปมื้อใดก็ได้หั่นนะลินดามันก็ถ้าวิทย์งานนี้เฮาจังไปก็ได้
ถ้าได้โบนัสรอบนี้เพิ่นก็สิไปลิ้นไปเที่ยวนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นหันถ่ายหนังเนาะถ่ายหนังที่ว่าเป็นหนังของคนลาวนี่แหละเนาะทุกคนกะถ้าเบิ่งอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาถ่ายประมาณจักเดือนไอ้ฝน
ประมาณ15มื้อ
15มื้อก็ถือว่าบ่โดนเนาะประมาณ
พอดีพอดีแล้วแล้วก็สมมติก็จะไปเนาะทุกคนสมมติก็จะไปเที่ยวเลย
ประมาณปีใหม่แม่นบ่ไอ้ฝนที่ว่าอันหนังตัวนี้ออก
แม่นแม่น
เพิ่นหาบทเป็นอย่างรอบนี้
เป็นคนใช้
อ้าวอยู่ใส่จะบอกว่าเป็นนางเอก
ทุกคนใส่ถึกแล้วเนาะ
เพิ่นว่าอัน เป็นนางของแม่นไผเกาะไอเจียว่ะ
โอเจียแปซิฟิก
ชื่อนางหยังบ่ทันบอกแม่นบ่
ยังบ่ทันบอกคนบ่ให้บอกเนาะ
ยังบ่ทันบอกนะทุกคน
ทุกคนก็ถ้าติดตามอยู่ทาง
ถ้าเบิ่งตัวอย่าง
เมเจอร์เนาะเมเจอร์ในโรงภาพยนตร์
ออกโรงภาพยนตร์ลาว
แม่นเพราะว่าพี่กายนี่ก็เพิ่นก็ได้เอาเข้าทางเมเจอร์ไทยช่อง 7ก็เคยออกอ๋อ อันนี้เป็นหนังที่แบบว่า สมบูรณ์ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายหนัง ในโรงภาพยนตร์นะทุกคนก็รู้สึกว่าสมบูรณ์ก็ต้อง คิดให้มันเต็มที่นะทุกคนที่จะไปไทยอะจะไปสมบูรณ์คิดว่า หลังจากแล้วงานสมบูรณ์ก็ยังไปก็ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าว่าไปเมื่อนั้นน่ะก็จะเป็นเพิ่นก็อาจสิยุ่งๆเนาะ
จะตามเรียกกันเพิ่นว่าเอาแล้วแต่เลิกสะดวกของอันไอ้ฝนซะเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้โทรคุยแล้วก็ถามไทยไอ้คำลาตลอดนะทุกคน
สายฝนสำหรับสายฝนน่ะบ่ได้ซีเรียสเนาะทุกคนก็คือ หลังแล้วงานจะไปก็ได้เนาะนางจะมีเวลาให้เฮาหลายเพราะว่าเฮาจะไปนั่งลิ้นกินข้าวนู่นนี่นั่นสินะถ้าว่าไปมื้อเขาเปิดวงนางก็สิไปว่ายุ่งๆนะทุกคน ยุ่งเฮาก็สิได้มีโอกาสเว้าได้มีโอกาสถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น
แต่ว่าเฮากะอันนั้นเฮากะม่วนอยู่อย่างหนึงเฮาจะได้เต้นอยู่หน้าเวที
นั่นแหละสายฝนก็เสียดายทุกคน
ตีลังกาที่จริงนะซ้อมว่าสิตีลังกาหน้าเวทีแล้ว
ซ้อมตีลังกาไว้ท่าแล้ว ยวกๆเลยสายลมดังผู้ดังตามตอนผู้ดังตามสินะ
แต่ก็เข้าใจนะทุกคนเพราะว่าก็บ่ได้ไก่ก็ว่าจะพากันไปเฮ็ดปื้มนี่แหละมื้ออื่นนี่ก็พากันไปเฮ็ดปื้มเพื่อ
ก็บ่เป็นอย่างเนาะถ้าว่าลินดาไปก็สายฝนก็จะฝากของ ไปนำลินดาเนาะทุกคนฝากไปให้อัน ลาเนาะ
เฮาก็ว่าแต่เนิ่นๆแฮงเนาะมื้อนี้หากะวันที่เท่าไหร่เนาะถ้า
ลินดาได้ confirm ว่าจะไปใช่บ่
ถ้าฮอดวันที่29ว่าจะเฮาจะเฮ็ดปื้มทานบ่จะเฮ็ดปื้มรถนี่นะทานบ่นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขาก็ว่าคิวยาวคิวยาวแฮงเนาะก็ถ้าเบิ่งว่าคันทันเฮาก็ไปเนาะเพราะว่าลินดานี่เตรียมเครื่องเตรียมของไว้ครบเสร็จแล้วกับเตรียมเสื้อเตรียมหมอนไว้เรียบร้อยแล้วว่าอันหน้าเวทีเนาะเขาจะอันพากันไปปูซ่า
ใส่แบบนี้ไปเลยมันบ่
เอ้าก็มื้อนี้โอ้ลืมบอกเด้มื้อนี้หั่นมื้อนี้ก็ว่าซ้อมเป็นนางเอกได้สั่น เพื่อไปฮอดเนาะเพื่อไปฮอดเพิ่นก็โอ้เหมือนอันนี้ราศีได้นะแบบว่า
ราศีได้เวอร์
<laughs> แต่เสียงไม่ได้เวอร์ อ่ะ กะลองเนาะลินดากับไปเรียนแต่งหน้ามาเนาะกะลองเพื่อที่จะได้ไป
ไปแต่งหน้าให้อัน ลาเนาะ
เพื่อที่จะได้เป็นผู้ถือกระเป๋าให้เอ้ยคำลาตอนที่เพิ่นดัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นช่างแต่งหน้าแล้วนะเพิ่นเป็นอันนั้นแล้วเมคอัพแล้วลินดาเมคอัพเนาะไม่ใครที่ว่าสนใจเนาะ ฮับสิเพิ่นสิฮับงานแล้วทั้งอยู่ไทยแล้วก็อยู่ลาวเนาะสำหรับอยู่ลาวนี่ก็ยังบ่มีไผจ้างเทื่อ แต่ว่าสิไป ฝั่งไทยเนาะใครที่ว่าอยู่ไทยก็สามารถจ้างลินดาได้เนาะค่าตัวก็ประมาณ น้ำมันนี่แหละใครได้น้ำมันรถก็ไปแล้วเนาะ
1,000นี่คือแพงสุดเนาะค่ะ100นี่คือขั้นต่ำ
แม่นอยู่ลาวกับค่าตัวช่างแต่งหน้าถือว่าก็แพงเติบแล้วทุกถ้าเทียบเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ พันอัพเนาะลินดาเนาะพันอัพหรือน้อยสุด
อันนี้ก็ซ้อมไว้เพื่อเอ้ยคำลาปากก็นี้เดเพื่อเราว่าต้องการคนเอียงเกาะคนหิ้วกระเป๋าคนไปพร้อมกับพี่คำล่าแบบนี้นะลินดาก็ยังได้พอสมัครเลยว่ายังน้อยก็ว่าเออค่อยฮู้แต่งหน้าเฮ็ดผมเด้อสิเนาะเอออะไร
พอเรียนมาแล้วสิเนาะ
อะไรก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็จะขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย